สวัสดีครับ
สี่ห้า
วันนี้น้ำเหนือจะไปทำอะไรเอ่ย
เจ็ดเจ็ดแล้วหัวเก
เก็บมะเขือเทศเหรออ้าวพาน้องๆไปเก็บมะเขือเทศกันเลย เอาอะไรมาด้วยเนี่ย ทางนี้
ไปด้วย
เราตะกร้าไปด้วยเหรอ อ้าว
ยังไงเจอแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
นั่นน่ะ
นี่น้องๆ อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศนะ เห็นกันไหมเอ่ย อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศนะ แต่ว่าแม่ไม่ได้ปลูกนะ มันขึ้นเองนะ
มันมัน
แล้วก็
มันมีน้ำด้วย
มันมีหนามด้วย ตอนนี้มันสุกแล้วนะ นี่มันสุกแล้ว มันสามารถเก็บได้แล้ว
ว่ามันดีหนุ่ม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 หนังชิ้น
เดี๋ยวหนามทิ่มเหรอครับอ๋อน้องน้ำเหนือบอกว่าเดี๋ยวหนามทิ่มเนาะ อันนี้มันสามารถเก็บได้แล้วนะ ก็คือมันสุกพร้อมเก็บแล้วนะ
ไม่มีลูกไข่เลย
ไม่มีลูกไข่เลย อันนี้ก็สุกแล้วเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้น้องน้ำเหนือเก็บกัน
ตัวกันเลยอ่ะเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวแม่จะให้น้องน้ำเหนือเก็บนะคะ
ตัวกัน
อันนี้เราไม่ได้ปลูกเนาะ มันขึ้นเองนะ แต่ว่าแม่ก็ถางพื้นที่ข้างๆนะ ให้มันไม่รกเนาะ และนี่ก็พร้อมเก็บแล้วเหมือนกัน นี่ก็สุกแล้ว อ้าวน้ำเหนือ มาเก็บมะเขือเทศแล้ว อ้าว นี่ นี่คือตะกร้าของน้องน้ำเหนือนะ เอาอะไรมาด้วยเนี่ย
แล้วก็โอ้
มันคืออะไรที่คิดตังเหรอ อันนี้ลูกไม่ใช่อันนั้นนะ อันนี้ อันนี้ลูกนี่ เก็บอันนี้มา เดินมาหาแม่ทางนี้ เดินมาเร็วครับ ครับ อ่า น้ำเหนือเด็ดมะเขือเทศเลย อันนี้นะสุกแล้วน้ำเหนือเด็ดอันนี้ได้ลูก ค่อยๆดึง เอาใส่ตะกร้าไว้ โอเค ได้หนึ่งลูกแล้ว อ่าเด็ดต่อ อ่า ได้หนึ่งลูก อ้าว สามลูกแล้ว อ่าลูกนี้ก็สุกแล้ว เด็ดดาสี่ลูก อ่า มาเด็ดทางนี้ต่อน้ำเหนือทางนี้สุกแล้วนี่ ตรงนี้ก็สุกแล้วนะ ค่อยๆเด็ดลูก อ่ะ กี่ลูกแล้วน่ะนับสิ เอ้าทำไมอะลูก
มีมะนาวแล้ว
มันไม่เน่าลูก มันแค่เปื้อนหน่อยเดียวเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปล้างน้ำเอาครับ เออได้ไหม อันนี้มันยังไม่สุกเนาะ เดี๋ยวให้รอให้มันสุก เดี๋ยวเรามาเด็ดกันใหม่นะ
ไม่เด็ดไม่เด็ดไม่เด็ด
อันนี้พอแล้วลูก อันนี้ไม่สุก พอแล้วครับ อ่ะไปเอามาตะกร้ามาให้แม่ ไป ตอนนี้เราก็เด็ดมะเขือเทศกันเรียบร้อยแล้วไหนดูซิมีกี่ลูกให้แม่ดูก่อน อ่ะนับสิ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
แปด
หก
หก
เออ
แปด
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้า หนึ่ง
มีกี่ลูกนะแม่นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูกเนาะที่สุกเนาะแต่ว่าลูกที่แปดนี่คือไม่สุกแต่น้องเด็ดมา
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด
นี่ อันนี้มะเขือเทศที่เราไม่ได้ปลูกนะ อันนี้เราเก็บผลผลิตได้แล้วเนาะ มันขึ้นเองอะ่ะ และนี่ก็คือต้นมะเขือนะนี่ที่ข้างล่างนี่คือต้นมะเขือนะ น่าจะเป็นมะเขือพวงแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมันยังไม่ออกลูก เดี๋ยวออกลูกเดี๋ยวจะพามาเก็บกันนะ อ่ะไปครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูไก่กันต่อ
นั่นไงไก่
ไหนอ่านพาพาเพื่อนๆไปดูไก่สิไก่อยู่ไหน
น่ะ
ไหนอะ
นี่เลยแล้ว
อยู่ในร้าวไหนดูไก่สิ นี่ที่บ้านเราก็เลี้ยงไก่เนี่ยนี่เห็นน้องเห็นลูกเจี๊ยบไหมนี่
เอาไม่ออก
โอ้บินหนีกันหมดเลย
โอ้
โอ้โอ้
แม่ไก่ดุเกินไป
แต่แม่ไก่ตัวนี้ดุนะน้องๆอย่าเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเข้าใกล้ไม่ได้นะมันดุนะรู้เปล่า เห็นลูกเจี๊ยบไหม เดี๋ยวแม่จะพาไปถ่ายลูกเจี๊ยบ นี่ เฮ้ย อ้าวลูกเจี๊ยบเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราบ๊ายบายลูกเจี๊ยบเท่านี้นะเดี๋ยววันหลังเรามาให้อาหารลูกเจี๊ยบกันแต่ว่าแม่มันดุเนาะเดี๋ยวเราไปให้อาหารตัวใหญ่กันดีกว่าบ๊ายบาย ตอนนี้กำลังจะล้างมะเขือเทศเนาะเดี๋ยวให้น้องน้ำเหนือเป็นคนล้างนะเดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้อยู่ตอนนี้ น้ำเหนือมะเขือเทศใส่มาเร็ว ใส่มา ใส่มาโอ้ยค่อยๆใส่สิ อ้าวสามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด และแปดอ่ะล้างมะเขือเทศเลย อ่ะมาล้างให้ดิ ล้างแล้วใส่ตะกร้าไว้ไหนตะกร้าอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราตะกร้าล้างเอาตะกร้าไว้นี่เนาะ อันเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วใส่ตะกร้าให้แม่นะ <laughs> ค่อยๆถูอย่างนี้สิลูกค่อยๆถูอย่างนี้เออ อ้าว <laughs> ล้างอย่างไวอ่ะ อ่าสะอาดไหม
ห้าแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนี่น้องเหนือล้างน้ำด้วยแม่เขย่าอีกทีเนาะอันนี้ยังเปื้อนอยู่เลยน้ำเหนือ อันนี้เราเอาจุกเขาออกก่อน เดี๋ยวแม่ช่วยล้างอีกทีหนึ่ง อ่ะ สะอาดเรียบร้อยนี่ <laughs> นี่คือมะเขือเทศที่เราไปเก็บมาไปไหน <laughs> เอามะเขือเทศไปเก็บในตู้เย็นละแช่ที่ไหนอ่ะ อ้าวใส่ได้ไหม อ่าอ่าเก็บ อ่าตอนนี้มะเขือแช่เทศมาแช่ตู้เย็นเรียบร้อย อ่าปิดตู้เย็นบ๊ายบาย